ในผลิตภัณฑ์ไขมันต่ำ เช่น โยเกิร์ตไขมันต่ำ ไอศครีมไขมันต่ำ เนยแข็ง หรือแม้แต่เบเกอรี่ เพื่อให้ได้เนื้อสัมผัสที่นุ่มนวลเหมือนเดิม แต่แคลอรี่น้อยลงค่ะ สอง. สารให้ความหวาน อินูลินชนิดสั้น หรือ เอฟ โอ เอส มีรสหวานเล็กน้อยค่ะ ความหวานอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของน้ำตาลซูโครส จึงสามารถนำมาใช้แทนน้ำตาลบางส่วนในอาหาร เพื่อช่วยลดปริมาณแคลอรี่รวมได้ค่ะ สาม. การเสริมใยอาหารและพรีไบโอติก อันนี้ตรงไปตรงมาที่สุด คือการเติมอินูลินลงในผลิตภัณฑ์ต่างๆ เพื่อเพิ่มปริมาณใยอาหารและคุณสมบัติของพรีไบโอติก เช่นในเครื่องดื่ม อาหารเสริม ซีเรียล หรือแม้แต่นมผงสำหรับเด็กบางชนิดค่ะ ดังนั้นในครั้งที่ท่านผู้ฟังหยิบผลิตภัณฑ์อาหารขึ้นมาอ่านฉลาก ลองมองหาคำว่าอินูลิน หรือ เอฟ โอ เอส ดูนะคะ นั่นหมายความว่าผลิตภัณฑ์นั้นๆ อาจจะมีส่วนช่วยในการดูแลสุขภาพลำไส้ของคุณอยู่ด้วยค่ะ
ช่วงที่ หก ข้อควรระวังและแนวทางการบริโภคที่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าอินูลินจะเต็มไปด้วยประโยชน์มากมาย แต่ก็เหมือนกับสารอาหารอื่น ๆ ค่ะ การบริโภคที่เหมาะสมเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เพราะถึงแม้จะปลอดภัยสำหรับคนส่วนใหญ่ แต่การบริโภคมากเกินไป หรือเร็วเกินไป ก็อาจจะนำไปสู่ผลข้างเคียงที่ไม่พึงประสงค์ได้ค่ะ ผลข้างเคียงที่พบบ่อยที่สุด คืออาการที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินอาหารค่ะ เช่น ท้องอืด ท้องเฟ้อ ปวดท้อง และท้องร่วง อาการเหล่านี้เกิดขึ้น เพราะกระบวนการหมักของจุลินทรีย์ในลำไส้ใหญ่ที่กล่าวไปข้างต้นนั้นทำให้เกิดก๊าซขึ้นมาค่ะ ซึ่งถ้าก๊าซเยอะเกินไป ก็ทำให้เรารู้สึกอึดอัดไม่สบายท้องได้ค่ะ ดังนั้นคำแนะนำที่สำคัญคือ ควรเริ่มบริโภคในปริมาณน้อยๆ ค่ะ เช่น สามถึงห้า กรัมต่อวัน และค่อยๆ เพิ่มปริมาณขึ้นอย่างช้าๆ ในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพื่อให้ระบบทางเดินอาหารของเรามีเวลาปรับตัวค่ะ ปริมาณที่แนะนำโดยทั่วไปคือประมาณ สิบถึงยี่สิบ กรัมต่อวัน ขึ้นอยู่กับความต้องการ และปฏิกิริยาของร่างกายแต่ละบุคคลค่ะ และสำหรับใครที่มีภาวะลำไส้แปรปรวน หรือ Irritable Bowel Syndrome ไอ บี เอส โดยเฉพาะผู้ที่มีอาการไวต่อสารในกลุ่ม FODMAPs ซึ่งอินูลินเป็นหนึ่งในสารกลุ่มนี้ ก็อาจจะต้องปรึกษาแพทย์หรือนักโภชนาการก่อนบริโภคอย่างจริงจังนะคะ เพราะบางครั้งอินูลินก็อาจจะไปกระตุ้นอาการของ ไอ บี เอส ได้ค่ะ จำไว้เสมอว่า น้อยแต่มากค่ะ การค่อยๆ ปรับให้ร่างกายคุ้นชิน เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการรับประโยชน์จากอินูลินอย่างแท้จริงค่ะ ช่วงที่ เจ็ด บทสรุป พิธีกร เราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของพอดแคสต์ในวันนี้แล้วนะคะ หวังว่าคุณผู้ฟังคงจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับอินูลิ